เข้าสู่ศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถ่ายทอดสดจากกระทรวงสาธารณสุข ประจำวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันทันตแพทย์หญิงปัทมาชวนะเมธา จากสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในวันนี้นะคะจะแบ่งการแถลงข่าวเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวกับการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า นำทีมโดยท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์ศุภกิจ ศิริรักษ์ และรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์ และท่านสุดท้ายค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์สาธารณสุข ดอกเตอร์นายแพทย์อาชวิน โรจนวิวัฒน์ค่ะ และช่วงที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน โดยกรมควบคุมโรคค่ะ เรามารับชมประเด็นแรกกันก่อนเลยนะคะ เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กับประเด็นการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอบคุณคุณหมอปัทมานะครับแล้วก็ขออนุญาตสวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุขผ่านทาง Facebook Live นะครับก็วันนี้ก็คงได้เวลาที่หลังจากที่มีการระบาดของ จุดสี่จุดห้านะครับแล้วก็ทางกรมก็ได้เคยเอาข้อมูลมาแจ้งให้ท่านทราบนะครับวันนี้ก็คงจะมาติดตาม อัปเดตสถานการณ์กันนะครับว่าไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะครับ ก็เราตรวจในทุกๆสัปดาห์นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่าขณะนี้เนี่ยก็เป็นโอไมครอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราเคยเรียนนะครับก็เหมือนกับที่โลกใบนี้เป็นนะครับ ในโอไมครอนเองก็มีสายพันธุ์ย่อยๆนะครับวันนี้มี บี เอ จุดหนึ่ง นะครับประมาณสิบรายนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี บี เอ จุดสอง นะครับ บี เอ จุดสี่จุดห้า อย่างละประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ โอไมครอนเนี่ยทั่วประเทศแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ตรวจพบไม่ได้เว้นจังหวัดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันในแต่ละสัปดาห์นะสีเหลืองๆเป็นเดลต้านะวันเดลต้าหายไปหมดเกือบหมดแล้วนะครับก็เหลือโอไมครอนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าผู้จะเดินทางจากต่างประเทศหรือในประเทศทีนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราตรวจ ด้วยวิธีการตรวจเบื้องต้นที่เรียก สนิป test หรือตรวจแล้วก็ตรวจเรื่องของการ หายไปของตำแหน่งยีนเนี่ยนะครับก็พบว่า เก้าร้อยสี่สิบแปด รายที่เราตรวจเนี่ยก็เป็น บี เอ หนึ่ง อยู่สิบรายนะครับแล้ว บี เอ สอง อยู่ สี่ สี่เจ็ด นะครับแล้วก็ บี เอ สี่ห้า การตรวจชั้นต้นเนี่ยเราจะไม่ได้แยกสี่กับห้านะครับแต่ว่าจริงๆเราแยกได้นะครับแต่ว่าถ้าการแยกเนี่ยเราจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนซึ่งขณะนี้เราคิดว่า บี เอ สี่จุดสี่จุดห้า เนี่ยไม่ได้มีอะไรต่างกันนะครับมันก็ ในการตรวจชั้นต้นเราก็เลยรวม บี เอ สี่จุดสี่จุดห้า เพราะเขากลายพันธุ์ในตำแหน่งที่คล้ายกันนะครับก็สี่ร้อยแปดสิบเก้ารายนะครับ อันนี้ก็จะมาให้เห็นนะครับถ้าเราแยกกลุ่มผู้เดินทางจากต่างประเทศนะเราก็พบว่าสี่สิบหกตัวอย่างเนี่ยเป็นจุดสี่จุดห้าซะ เจ็ดสิบแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลุ่มอื่นๆในประเทศเนี่ยเก้าร้อยตัวอย่างเนี่ยก็จะมีจุดสี่จุดห้าประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ที่เราพบอยู่นะครับ ถ้าเราดูรายสัปดาห์เนาะก็จะเห็นอย่างที่เห็นอยู่บนจอ มีเริ่มต้นจากประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็มาเป็น สี่สิบสี่จุดสาม แล้วก็มาเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะนี่คือภาพรวมของทุกกลุ่มที่เราตรวจอยู่ในประเทศนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับจะเห็นว่ามันกระโดดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหน่อยก็อย่างที่อธิบายทราบแล้วมันมีตัวอย่างเทมาเยอะมากพอสมควรในช่วงนั้นก็เลย เห็นตัวอย่างแต่ว่าแน่นอนสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้ถอยลงไปนะครับเพียงแต่ว่าความชันของกราฟเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ชันมากเท่าเก่าอาจจะค่อยๆเพิ่มไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็คาดการณ์ได้ว่าอีกไม่นานนะครับ บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยก็จะพูดง่ายๆว่าเป็นของตลาดเป็นส่วนใหญ่ของการติดเชื้อในประเทศไทย เราพบเกือบทุกเขตนะครับก็ค่อยค่อยๆทยอยตรวจกันมานะครับก็ ตอนนี้เว้นเขตสามเขตแปดเขตสิบนะแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะมีจำนวนตัวอย่างที่เป็น บี เอ จุดสี่จุดห้า เหมือนกันนะแต่ว่าเนื่องจากการตรวจเป็นการสุ่มตรวจนะครับก็เข้าใจว่าเยอะที่สุดยังเป็นกรุงเทพมหานครนะตัวเลข majority เลยอยู่กรุงเทพมหานครเป็นหลักใหญ่แล้วก็ถ้ากรุงเทพเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มันก็จะทำให้เกิดภาพรวมประเทศเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนั้นนะครับ ต้องเรียนครับว่านอกจากเราตรวจเบื้องต้นที่ว่าแล้วที่ได้ผลในหนึ่งวันแล้วเนี่ยเรายังเอาจำนวนตัวอย่างจำนวนหนึ่งเนี่ยมาตรวจที่เรียกว่า whole genome sequencing คือถอดรหัสพันธุกรรมทั้งตัวนะครับซึ่งอันนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะรู้ผลเพราะว่านอกจากกระบวนการตรวจแล้วยังต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูล ในภาพรวมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลานิดหนึ่งก็บางส่วนก็จะมีการซ้ำกันนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถ้าถามว่าวันนี้มี เอ จุดสี่จุดห้า มีเท่าไหร่ก็มีสักประมาณพันรายนะครับในประเทศไทยแต่ว่า ตัวเลขพันรายไม่มีความหมายอะไรนะผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะเราอย่าไปลงเลยว่ามีพันแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีความหมายเพราะว่า เราต้องดูสัดส่วนว่าจริงๆเพราะว่าแน่นอนเราเชื่อว่าคนติดเชื้อโควิดในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลายพันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราตรวจเจอ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่อันนี้น่าจะมีความหมายมากกว่าถ้าสัดส่วนมันเยอะกว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันแพร่เร็วกว่าและมันกำลังจะเบียดสายพันธุ์เก่าออกไปนะครับ ออพอเราลองมาวิเคราะห์ดูในรายละเอียดของกลุ่มต่างๆครับก็สไลด์นี้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับในในเวลานี้แต่ว่าเราก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป ท่านจะเห็นว่าซ้ายมือสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายเนี่ยคือภาพรวมๆนะภาพรวมๆนะครับเราพบว่ามี บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วพอเราแยกมาเป็นกลุ่ม บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ไม่ได้มี บี เอ จุดสี่จุดห้า มากกว่าคนอื่นนะครับนั่นหมายความว่า บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิดในบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมากกว่านะครับแล้วก็พวกที่ ซี ที ต่ำๆนะ ซี ที น้อยๆก็แปลว่าเชื้อเยอะๆนะติดเชื้อแล้วเชื้อมากเลยทีเดียวเนี่ยก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่า กลุ่มที่มีอาการรุนแรงนะครับใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่าปอดอักเสบเนี่ยเพอเราได้ตัวตัวอย่างมาแค่สิบเอ็ดรายนะมันยังน้อยเกินไปแต่ก็ตรงเนี้ยพอดูสัดส่วนก็เป็น บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด รายนะครับซึ่งซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นเท่าที่เรามีข้อมูลวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ปรากฏว่ามีความรุนแรง จาก บี เอ จุดสี่จุดห้า เมื่อเทียบกับ บี เอ จุดสอง หรือจุดหนึ่งเดิมเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดจากข้อมูลนะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขสิบเอ็ดรายเนี่ยมันต่ำเกินไปเพราะฉะนั้น ขอเวลานะครับวันนี้เราก็ได้ขอความร่วมมือไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้โรงพยาบาลที่มีคนไข้ใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้ปอดอักเสบเนี่ยได้ส่งตัวอย่างมาตรวจเพิ่มขึ้นนะครับถ้าตัวอย่างจำนวนมันมากขึ้นเนี่ย ข้อมูลทางสถิติมันก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คง ต้องอดใจรอนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับขณะนี้เนี่ย บี เอ จุดสี่จุดห้า ในประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะดูได้จากไหนก็คือสัดส่วนนะครับที่มันขึ้นไป ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วมันจะค่อยๆเบียดตัวเก่าออกไปนะครับเหมือนที่เคย โอไมครอนเคยเบียดเดลต้านะครับจุดสองเคยเบียดจุดหนึ่งนะครับตอนนี้จุดสี่จุดห้าก็เบียดค่อยๆเบียดไปนะครับ ความรุนแรงเนี่ยข้อมูลยังไม่มากพอนะครับขอติดตามอีกหน่อยหนึ่งนะครับว่าในคนที่ใส่ท่อคนที่ปอดอักเสบนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ มี บี เอ สัดส่วนของ บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ยต่างไปจากคนที่ติดเชื้อทั่วๆไปหรือเปล่านะครับ มาตรการส่วนบุคคลยังจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องที่เวลาเราเจอกับพันธุ์ใหม่เจอกับอะไรก็ตามทีที่เรากลัวว่ามันจะมาเกิดปัญหากับสังคมเราเนี่ยเพราะเราคิดว่ามันน่าจะแพร่เร็วกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหน้ากากล้างมือหลีกเลี่ยงการไป กิจทำกิจกรรมหรือสถานที่แออัดอะไรก็ยังมีความจำเป็นนะครับผมคิดว่า น่าจะต้องร่วมไม้ร่วมแม้ว่าเราจะไม่ได้บังคับกันแล้วนะครับแต่ว่าก็ขอให้อันเนี้ยน่าจะเป็น สุขนิสัยส่วนบุคคลที่จะช่วยกันป้องเพราะว่าทุกคนทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์ครับ ที่ท่านใส่หน้ากากมาสองปีกว่าๆเนี่ยท่านเป็นหวัดน้อยลงหรือเปล่าลองถามตัวเองดูนะถ้าคำตอบคือใช่แสดงว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันช่วยท่านในการป้องกันการติดเชื้อได้แน่นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังอยากให้ดำเนินการเรื่องพวกนี้อย่างเข้มข้นนะครับ วัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับเพื่อให้ภูมิคุ้มกันสูงมากพอเรายังไม่มีวัคซีนเวอร์ชั่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้น วัคซีนที่เราใช้ใช้อยู่ยังเป็นวัคซีนรุ่นรุ่นเดิมนะครับ มันมีลักษณะสำคัญของมันอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยภูมิคุ้มกัน มันจะลดลงและมันจะสู้กับพันธุ์ใหม่ๆได้น้อยลงนะอันนี้คือข้อสรุปที่ที่ค่อนข้างจะชัดเจนทั่วโลกเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่เราจะใช้กลยุทธ์ขณะนี้ เรายังไม่มีวัคซีนใหม่ก็คือว่าเราฉีดเข็มกระตุ้นเพื่อให้ภูมิมันยกสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วเราก็พบว่าในการทดสอบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์ก็เคยทำมาหลายครั้งว่า ถ้ามีการกระตุ้นด้วยเข็มกระตุ้นนะครับ แล้วก็ภูมิยกสูงไปมากพอเนี่ยมันจะช่วยต่อสู้กับเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆได้นะครับวันนี้เรามีสายพันธุ์ บี เอ ห้า อยู่ในสต็อกแล้วเรากำลังจะเพาะเชื้อให้มันได้จำนวนมากพอแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาทดสอบกับวัคซีนที่ท่านฉีดไปนะเข็มสามเข็มสี่อะไรไม่รู้แหละนะครับว่าตกลงมัน สู้กันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็อันนี้ก็ ต้องอดใจรอในต่อไปเพราะฉะนั้นในข้อแนะนำขณะนี้ก็คือผมคิดว่าคนที่ ได้แค่สองเข็มคงไม่พอนะครับคงต้องฉีดเข็มกระตุ้นคนที่ฉีดเข็มสามแล้วแต่นานแล้วนะครับหกเดือนแล้วอะไรแล้วเนี่ยภูมิมันคงตกไประดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะกระตุ้นเพื่อให้มันภูมิมันยกสูงขึ้นมาเพื่อสู้กับ บี เอ สี่ห้า ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์นะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราอยากฝากข้อความไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนครับแล้วก็อย่าเพิ่งตกตกใจไปเกินกว่าเหตุนะครับผมคิดว่า เราอาจจะเห็นข้อมูลเรื่องของการนอนโรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาลจำนวนมากขึ้น นี่ก็อาจจะเนื่องจากการที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า บี เอ จุดสี่จุดห้า นี่คือทราบมันก็หลบภูมิได้บ้างแล้วก็มันก็คนที่เคยเป็นแล้ว บี เอ หนึ่ง ก็อาจจะเป็นซ้ำได้นะครับแล้วก็ พูดง่ายๆว่าเมื่อมันแพร่เชื้อเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การติดง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีคนไปนอนโรงพยาบาลเยอะขึ้นแต่ว่าสัดส่วนต้องดูก่อนว่ามันใช่จาก บี เอ จุดสี่จุดห้า เป็นสาเหตุหรือไม่หรือว่ามันเป็นสัดส่วนที่เพิ่มไปตามจำนวนของคนติดเชื้อนะครับเหมือนกับตอนที่โอไมครอนมาใหม่ๆเนี่ยพอมันติดเชื้อเยอะๆมันก็มีคน อาการหนักมากขึ้นนะครับเป็นสัดส่วนกันขึ้นไป ก็คงขออนุญาต ยุติเพียงนี้ไม่ครับท่านรองอธิบดีท่านบัลลังก์กับท่านอัศวินมีอะไรเพิ่มเชิญครับ
ครับขอบพระคุณท่านอธิบดีครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติม ในประเด็นที่ท่านอธิบดีได้นำเรียนเมื่อสักครู่ในเรื่องการทดสอบภูมิคุ้มกัน ของ บี เอ จุดห้า นะครับเรียนว่าตอนนี้เชื้อไวรัส บี เอ จุดห้า เนี่ยเราได้เพาะเชื้อขึ้นเรียบร้อย และมีความแข็งแรงพอนะครับตอนนี้ได้ทำการทดสอบไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวอย่าง นะฮะแยกเป็นกลุ่มที่ฉีดไซโนแวคสองเข็มแล้วก็แอสตราเข็มที่สามสิบตัวอย่าง นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นไซโนแวคสองเข็มแล้วก็ไฟเซอร์เข็มที่สามอีกสิบเอ็ดตัวอย่าง ผลจะออกภายในวันศุกร์นี้นะครับจะนำเรียนท่านอธิบดีเพื่อ ชี้แจงความคืบหน้าอีกครั้งนะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับ บี เอ จุดสี่ ตอนนี้กำลังพยายามเพาะอยู่ เนื่องจากเชื้อที่ได้ยังไม่มีความแข็งแรงพอนะฮะอีกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นของ มหาลัยนะครับก็จะเป็นเคสที่ฉีดไซโนแวคสองเข็มแต่ไฟเซอร์เข็มสามเป็น หนึ่งในหก ก็คือเป็น low dose นะฮะเรามีตัวอย่างนี้สองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ฉีด ครบสิบสี่วันหกตัวอย่าง หมายถึงเข็มสามที่เป็นไฟเซอร์หนึ่งในหกเนี่ยนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบแปดวันหลังจากเข็มสามอันนี้ก็คงน่าจะออกภายในอาทิตย์หน้านะครับนั่นก็เรียนความคืบหน้านะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็เรียนย้ำกับทุกท่านว่า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ภายใต้การนำของท่านศุภกิจ ได้มีนโยบายในการติดตามสายพันธุ์อย่างเคร่งครัดและเข้มงวดนะครับเราช่วงนี้โฟกัสไปในกลุ่มที่มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตแต่สิ่งที่เรา ไม่ได้ลืมก็คือการเฝ้าระวังสายพันธุ์ใหม่โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือหรือชายแดนนะครับก็มีการตรวจสอบสายพันธุ์แทบจะทุกรายนะครับก็เรียนเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ครับท่านครับ
ขอบคุณท่านอธิบดีและรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับ ข้อมูลการเฝ้าระวัง บี เอ จุดสี่ และ บี เอ จุดห้า ค่ะ สถานการณ์สายพันธุ์เนี่ยทั้ง บี เอ จุดสี่ และจุดห้า เนี่ยถึงแม้จะมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ลดลงได้ค่ะ ถ้าเราช่วยกันป้องกันดูแลสุขภาพของเราดูแลสุขอนามัยส่วนตัว และก็มาตรการป้องกันส่วนบุคคลนะคะ เป็นสิ่งที่ท่านอธิบดีก็ได้ย้ำถึงความสำคัญนะคะ ในวันนี้มีคำถามค่ะ สอบถามคำถามแรกนะคะ นอกจากสายพันธุ์ บี เอ จุดห้า แล้วค่ะ ล่าสุดมีสายพันธุ์ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ที่พบในอินเดีย อเมริกา แล้วก็อังกฤษ สายพันธุ์ดังกล่าวมีความน่ากังวลอย่างไรและก็พบในประเทศไทยแล้วหรือยังคะ
ครับขอบคุณครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับ จุดสองจุดเจ็ดห้าเนี่ยอย่างอย่างที่ผมเคยเรียนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ เอ่อ วี โอ ซี แอล ยู เอ็ม เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะจุดสี่จุดห้านะ มีจุดสองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่งนะที่เคยเอ่อเป็นปัญหาที่อเมริกามีจุดสองจุดเก้าอะไรเนี่ยคือคือมีหลายตัวนะครับซึ่งประมาณหกตัวเพราะฉะนั้นถ้าจุดสองจุดเจ็ดห้าเนี่ยถ้าเกิดมันดูท่าทางแล้วจะมีปัญหามากขึ้นเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็จะจัดเข้ามาเป็น แอล ยู เอ็ม ด้วยเช่นกันนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะยังไม่ได้จัดนะครับแล้วก็เพิ่งมี ตัวอย่างรายงานเข้าไป submit ไปที่ จี เซด เนี่ยประมาณหกสิบกว่าตัวอย่างเท่านั้นคือมันยังน้อยเกินไปที่ที่เราเราก็เห็นลักษณะของการกลายพันธุ์อะไรทั้งหลายเช่นที่สไปค์โปรตีนมีการกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการกลายพันธุ์ในบางตำแหน่งซึ่งอาจจะสักแนะมันสอบไปในทางที่มันอาจจะหลบภูมิหรือเปล่าแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกังวลไปไปเกินกว่า เราพยายามคือจริงๆทางประเทศไทยเรารวมถึงกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีเครือข่ายที่พูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์อยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เฝ้าระวังอยู่ในประเทศด้วยการทำการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งตัวเนี่ย สัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่าห้าร้อยตัวอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันโผล่มาในประเทศไทยเมื่อไหร่เราก็จะเจอเราก็จะจับได้แต่ตอบคำถามเลยว่าจุดสองจุดเจ็ดห้ายังไม่มีครับยังไม่มีแต่ว่าเราก็จะ เฝ้าระวังกันต่อไปครับ
คำถามที่สองนะคะ แนวโน้มสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ปัจจัยหลักค่ะมีอะไรบ้าง แล้วก็สายพันธุ์ บี เอ จุดสี่ และก็จุดห้าเนี่ยมีส่วนด้วยหรือไม่ค่ะ
อย่างนี้ครับอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าคนไข้หนักสมมุติว่ามีมี สองเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะหนักนะฮะสมมุติคนไข้หนักมี สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดเชื้อร้อยก็มีสองติดเชื้อสองร้อยก็มีสี่นะเพราะฉะนั้น ถ้าตัวเชื้อเนี่ยไม่ได้รุนแรงแต่ทำให้เกิดการติดเชื้อเร็วขึ้นง่ายขึ้นมากขึ้น จำนวนคนไข้หนักก็จะเพิ่มขึ้นนะอันนี้อันนี้เป็นเป็นตรรกะพื้นฐานเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังพยายามพิสูจน์นะครับว่าจุดสี่จุดห้าที่แพร่อาจจะเร็วขึ้นเนี่ยตกลงมันทำให้หนักขึ้นไปด้วยไหมถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะจะมาตรการเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอพิสูจน์ก่อนซึ่งซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบไปว่าในเบื้องต้นเราก็ยังไม่เห็นนะฮะว่า ในคนที่สิบเอ็ดรายเนื่องจากจำนวนมันยังน้อยนะสิบเอ็ดรายนะก็ก็ไม่ได้มี บี เอ จุดสี่จุดห้า ในสัดส่วนที่แตกต่างไปจาก คนทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ขอพิสูจน์อีกระยะหนึ่งถ้าเราได้ข้อมูลชัดว่า นอกจากมันติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยมันยังตัวมันเองเนี่ยยังทำให้เกิดความรุนแรงด้วยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าจะทำให้จำนวนคนไข้หนักที่จะต้องการนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันมันจะเยอะขึ้นโดยปริยายนะครับ
ค่ะ แล้วข้อมูลการระบาดของ บี เอ จุดห้า ขณะนี้อะค่ะ ส่งผลต่ออาการของผู้ป่วยโควิดมากขึ้นจากเดิมหรือไม่ค่ะ แล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังกลุ่มใดเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จริงๆเป้าหมายของเราเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มที่ หกศูนย์แปด อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพวกเราคงรู้ว่าโอไมครอนในระยะหลังเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะป่วยแล้วก็ไม่กี่วันก็หายไปสบายดีไม่ต้องกินยาอะไรด้วยซ้ำไปนะครับแต่แน่นอนในกลุ่มที่ มีภูมิคุ้มกันที่ ด้วยจะด้วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำให้ไม่สามารถจะต่อสู้กับเชื้อได้ตามปกติเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าก็อย่างที่เราพยายามรณรงค์กันก็คือถ้า ท่านจะลดความเสี่ยงของการรับเชื้อได้ด้วยวิธีไหนท่านก็ควรจะทำนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่ยังได้วัคซีนภูมิไม่สูงพอก็ถึงเวลาก็ควรจะมาเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวท่านเองทีนี้ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังหรืออะไรก็ตามทีที่จะทำให้ท่าน จัดการกับโรคได้ไม่ดีเนี่ยอันนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คงเป็นเป็นเรื่องที่ เป็นมาตรการทั่วๆไปทีนี้คำถามว่าอาการของ บี เอ ห้า บี เอ สี่ เนี่ยมันต่างไปไหมซึ่งขณะนี้เข้าใจว่าทางกรมแพทย์ก็พยายามรวบรวมประเด็นพวกนี้อยู่แต่ว่าโดยตลอดมาต้องต้องเรียนทุกท่านครับตั้งแต่อัลฟาเดลต้าอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อาการเนี่ยมันไม่สามารถจะเอามาใช้แยกอะไรได้ ชัดๆเลยนะครับว่าเออถ้าอาการมีอันนี้เป็นสายพันธุ์นี้ไม่มีอันนี้เป็นสายพันธุ์นี้มันไม่ได้นะครับอันนี้ก็ก็ก็ เพียงแต่ว่าต้องเรียนให้ทราบว่ามันมันเป็นลักษณะทั่วๆไปของการติดเชื้อไวรัสก็ท่านมีไข้ได้ไอใบ้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับบางคนก็จริงๆต่อให้เป็น บี เอ สี่ ห้า ก็ก็ยังสบายดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันยังไม่มีข้อมูล หนักแน่นพอที่จะบอกว่าอาการมันต่างกันด้วยประเด็นใดครับ
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์ และผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข ดอกเตอร์นายแพทย์อาชวินโรจนะวิวัฒน์เป็นอย่างสูงสำหรับการแถลงข่าวในช่วงแรกของเราค่ะ สำหรับช่วงที่หนึ่งของการแถลงในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ เวลาประมาณ เที่ยงนะคะ สิบสองนาฬิกา กับการรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน โดยกรมวิทยาศาสตร์ ขออภัยค่ะ กรมควบคุมโรคค่ะ และกลับมาพบกันค่ะ